แต่ก็ขึ้นมานะครับ 2,600 ดอกนี้ ถือว่าสวยงามนะ ถือว่ามันแตกเยอะแตกดีอ่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วเอ้ยโอเคมาเต็มแผงเลยว่ะโอ้โหอย่างนี้แจกเยอะท่านผู้ชมเบส100ด้วย มันต้องแบบนี้สิครับ
ช่วงต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะ
สวัสดีครับพบกับ YouTube Channel ช่องของเฮียมังกรนะครับ เราก็อยู่กันที่ Fortune Mouse นะของค่าย PG ช่วงนี้ตระกูล Fortune ก็มาเยอะนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เฮียจะลองจัดตระกูล Fortune ดูว่าเป็นไงมั่ง เฮียเอามาที่ 500 เฮ้ย มาแล้วว่ะ <laughs> มาดีไล่เบส10ท่านผู้ชม เฮ้ย โอเคเต็มแผงนิดเดียวท่านผู้ชม โอ้โหสองแถวแรกมาดีแล้วนะ แต่แถวที่3มาไม่ดี เราก็ขึ้นมาเป็น180ท่านผู้ชม มาที่500ขึ้นมาเป็นหลักร้อยก่อนนะครับ ถือว่ามาดี ถ้ามันแตกดีเดี๋ยวเฮียจะไล่เบส เดี๋ยวเฮียขอดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเคทองคำมาลงนะครับผม จริงๆมันเป็นตัวอักษรภาษาจีนนั่นแหละ แต่เฮียชอบเรียกโอเคทองคำ เพราะมันเหมือนตัวโอเคอ่ะ สีมันเป็นทองคำนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ไปต่อ เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว 1,010 มาวะ เอาวะ ถั่วไม่เอา ถั่วไม่เอา ถั่วไม่เอาไปก่อน ไปก่อน ถุงทอง ถุงทอง ถุงทองไม่ลงท่านผู้ชม อังเปามาดิ อังเปา ผ่านไปอีก ถั่วไม่เอา มา ไปกันต่อท่านผู้ชม ถุงทอง ถุงทอง หยุด หยุด เลยอีกแล้วท่านผู้ชม แม่งได้ลุ้นเลยว่ะ อันนี้เป็นดอลลาร์ทองคำนะครับผม วู้ฮู้ มาแล้วนะครับ ถ้ามันเต็มแผงอย่างนี้นะครับ มันก็จะแจกเยอะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าเบสละ10มันจะแจกให้เราเท่าไหร่นะ แจกให้เรา500ท่านผู้ชม เราก็ขึ้นมาทั้งหมดนะครับ 1,500 นะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับผมท่านผู้ชม นี่เป็นถุงทองนะท่านผู้ชม ไม่มีอะไรโอเคมาเชื่อมต่อประทัดไม่มี Fortune Mouse นี่มันก็เป็นอะไรที่มันเข้าใจง่ายอ่ะท่านผู้ชม ดูแค่ลายมัน แค่มันเชื่อมกันก็พอเอง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ 1,440 ไปกันเรื่อยๆเลยท่านผู้ชม มาดิ มาดิโดด มาอีกแล้ว หนูมา หนูมา โอ้โห มันไม่เต็มแผงไม่เอานะ ขอแบบเต็มแผง โอ้โห อันนี้ก็ไม่เต็มแผงอีกท่านผู้ชม ขอแบบเต็มแผงนี่ เฮ้ย มาแล้ว ถุงทอง ถุงทอง แต่ส้มมาลงมาแทนไม่ได้นะ ถุงทองมา ส้มอีก โอ้โห ซ้ำสอง เฮ้ย หลายรอบแล้วเนี่ย โอ้โห ซ้ำสาม อีหยังวะ ถุงทองเต็มแผงท่านผู้ชม มันต้องแบบนี้สิครับ เนี่ยแหละครับ ช่วงนี้มันแจกดีนะ ตระกูลฟอร์จูนนะ 300 ท่านผู้ชม โอ้โห เมื่อกี้ยังดีกว่านะ เมื่อกี้มันเป็นดอลลาร์นะ มันเป็นดอลลาร์ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะครับ 1,740 30 เดี๋ยวเฮียจะขอไล่เบสไปเลยนะ ไปที่เบส30ท่านผู้ชมไป30รอบไป มาดิขอแตกแบบเมื่อกี้หน่อยดิ10รอบ300 30รอบก็900ก็ยังมีโอกาสอยู่ได้สู้อยู่ท่านผู้ชมณตอนนี้นะครับเป็นเวลานะครับ อ้าวทองคำมาลงครับผมโอเคทองคำมาลงณตอนนี้นะครับเป็นเวลานะครับ 12:05 น.นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างขึ้นมาอีก600อุ้ยนี่เท่ากับเราเดินหน้าไป 1,500 แล้วนะ มันต้องมาแบบนี้ดิ ไปกันต่อนะครับผมท่านผู้ชม ขึ้นมาเป็น 1,950 เบส30 1,890 1,860ยังมาไปต่อครับผมท่านผู้ชม ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมดอกนี้ไม่มีอะไรเลย ส้มไม่เอาแต่ถ้าเกิดส้มมาลีนี่น่ารักนะ <laughs> เอา พูดถึงส้มมาลีมาก็มาเลยครับผมท่านผู้ชมโอเคทองคำมาลงครับเต็มแผงนะดอกนี้ขึ้นมาสวยเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดอกนี้มันจะแจกให้เราเท่าไหร่รางวัลก้อนโตนะครับระดับซุปเปอร์นะโอเคทองคำเต็มแผงเลยท่านผู้ชม 3,000 โอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเรามาที่500ถ้าเราเดินหน้าไป 4,800 แล้วนะ ก็เท่ากับเราเดินหน้าประมาณ 4,300 หักไป500ท่านผู้ชมยังไปกันต่อนะเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันแตกดีอย่างเงี้ยเฮียจะปล่อยไหลเลยนะเอ้ยมาดิ มาดิน้องส้มน้องส้มมาดิ โอ้โหมา ถั่วไม่เอาถั่วแจกน้อยท่านผู้ชม ถุงทองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อยากได้ดอลลาร์โอ้โหถุงทองมาลงแล้วแต่ขอเต็มแผงก็พอ ขอแบบเต็มแผงแบบนี้ก็โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะดูว่า เราจะโดดเบสตอนไหนดีตอนนี้ก็ขึ้นมาอีก900ท่านผู้ชม รวมเป็นทั้งหมด 5,600 เราก็เดินหน้าประมาณ 5,000 จริงๆถ้านะตอนนี้ท่านผู้ชมหยุดแล้วถอยได้เลยนะ หยุดแล้วถอยได้เลยขอแบบสวยๆดิ ขอแบบสวยๆมา โอเคมาลงก็ดี ขึ้นมาอีก600ท่านผู้ชม เราก็เดินหน้าไปประมาณ 5,600 นี่เบส30เองนะท่านผู้ชมไปได้แบบว่าชิลมากอะ่ะ มาดิ ยังไปต่อกันอีกเรื่อยๆท่านผู้ชม ตระกูล Fortune มันดีนะเดี๋ยว พอจบเกมนี้เดี๋ยวเฮียอาจจะจัด Fortune Tiger เกมลูกรักนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมมารอชมกันนะครับว่ามันจะแตกดีไหมท่านผู้ชม มาแล้ว600ดอกนี้ เดี๋ยวเฮียขอจังหวะดีๆนะเดี๋ยวเฮียจะขอไล่เบสขึ้นไปอีกท่านผู้ชม เหลืออีก2รอบ เวลามันแตกดี auto มันแตกดีเฮียจะปล่อยยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเฮียจะกระโดด bet ไปเลยครับที่ bet 30 แล้วก็ไปเป็น bet ละ130 รอบ auto มาดิ คิดเอ้าโอเคมาโอ้โหติดถั่วนิดเดียวท่านผู้ชม โอ้โหแถวบนติดถั่วเสียดาย แต่ก็ขึ้นมานะครับ 2,600 ดอกนี้ ถือว่าสวยงามนะ ถือว่ามันแตกเยอะแตกดีอ่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วเอ้ยโอเคมาเต็มแผงเลยว่ะ โอ้โหอย่างนี้แจกเยอะท่านผู้ชม bet 100ด้วย มันต้องแบบนี้สิครับ ท่านใดชอบจังหวะแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียมังกรนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดอยากจะตามเฮียมังกรนะครับ ดูที่คอมเมนต์นะครับ ที่เฮียปักหมุดไว้เฮียก็พร้อมจะดูแลเลยนะครับผม โอ้โห 14,000 ว่ะ มันไม่ค่อยแตกแบบนี้นานมากเลยนะ โอ้โห โคตระดีมากเลยท่านผู้ชม เราก็เดินหน้าไปเลยนะครับ 22,000 เลขกลมๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเฮียจะลองดูดิว่ามัน auto มันจะดีอีกไหม โห เมื่อกี้แป๊บเดียว auto แป๊บเดียวแตกเลย 14,000 ว่ะ เดินหน้า20,000แล้วอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวหาจังหวะดีๆ ถอยดีๆนะครับ อันนี้ไม่ซีเลยครับ ไม่ซีเรียสเลย เพราะว่าเต็มที่ก็ 2,400 หายนะ ขึ้นมาอีก600ท่านผู้ชม นี่ถ้ามันแตกดีเฮียจะปล่อย auto นะ เดี๋ยวขอดูจังหวะลงแบบสวยๆก่อนเนี่ย 22,600 22,500 มาที่ขออีกทีเหมือนแถม ขอเหมือนแถมอะมา เฮ้ย ดอลลาร์มา ดอลลาร์มาเบรกเอียดดิ ไม่ใช่ดอลลาร์นะ ประทัดมา อะไรก็ได้แต่ขอเต็มแผงไว้ก่อน ขอเต็มแผงมา ขอเต็มแผงมา โอ้โห ไม่เต็มแผงท่านผู้ชม แต่ก็โอเคขึ้นมาดีนะครับ ขึ้นมาดีเลย เฮียก็เดินหน้าไปทั้งหมดนะครับ 25,000 นะครับผม แค่นี้เฮียก็พอใจแล้ว ท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับ ที่เฮียคอมเมนต์และปักหมุดไว้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม